หาดเล็ก
เป็นบ้างในบางเวลา เออ
แม่นม
พระเจ้าค่ะ
สรุปแล้วเป็นเพราะใคร
อ้าวจะเป็นเพราะใครล่ะองค์หญิงณัฐยาไงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านโอ้โหคนเราน่ะมีเมียสองคนนะใครจะไปคิดอะไรได้เหรอพระองค์คนเราน่ะองค์หญิงแม่พระองค์ท่านน่ะที่โรชินี เคยเป็นเมียหลวงแต่ต้องตกมาเป็นเมียน้อยคนเราน่ะใครจะไปยอมได้ไอ้หม่อมฉันหม่อมฉันก็ยอมไม่ได้หรอก
พูดอีกก็ถูกอีก แล้วจะให้ฉันทำอย่างไร
พระองค์ท่านพระองค์ท่านอยากจะแก้แค้นให้เสด็จแม่ไหมล่ะพระเจ้าค่ะ
อยากสิ
อ้าวหม่อมฉันมีทางให้
คือทางไหน
ณรังสรรค์
ทำไม
อ้าวพระองค์ท่านพระองค์ท่านลองคิดดูสิณรังสรรค์ มีอะไรที่ณรังสรรค์รักณรังสรรค์ชอบพระองค์ท่านก็แย่งมาเป็นของพระองค์ท่านได้หมดสิ
แล้วมึงรู้ไหมว่าเป็นสิ่งใด
อ้าวพระองค์ท่านโอ้เหนื่อยนะเนี่ย
เอา